สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลา ส่งตรงจากมือชาวนาตาไทยอีสานครับผมนาดำ อินทรีย์ หอมมะลิทุ่งกุลาห้องไห้ครับ ครับผมแต่กอ กำลังสวยงาม มื้อนี้ก็จะได้มาเพิ่มปุ๋ยทางใบครับ หมอกมื้อน้ำมื้อเช้า หมอกหนาๆครับผมนี่ก็ มี แมลง ซอยเฝ้า คอย กำจัดศัตรูพืชซอยครับ นี่ แมงเต่าทองมีอย่างหลายครับที่ยางมา น้ำก็สิมีบัง ครับ น้ำก็บ่หลายปานใด นี่พอให้เขาได้รับความชุ่มชื้นครับ ก็เขา จะประมาณนี้ครับนับแล้วประมาณ20กว่าต้นครับ25สูงสูงกับ25ครับผม เพิ่มปุ๋ยทางใบมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ยูเรียน้ำครับ สิคอยสีดหมองใดที่ว่ามันบ่เขียวทันหมู่ แล้วก็สิมี น้ำส้มควันไม้ครับ มีสาหร่ายมีอย่างหลายครับ น้ำ พอยางง่ายๆนี่ครับ ไปเรื่อยๆแบบนี้แหละครับ หมองใดที่ว่ามัน เขียวบ่ทันหมู่ เพิ่มปุ๋ยทางใบให้ครับ หญ้าบ่มีก็ถือว่า มีแต่เขานี่ก็ถือว่างามงามแล้ว แต่เคยแต่เฮ็ดนามา ก็มีครั้งนี้แหละครับผม <laughs> ที่ว่าเขางามสมใจที่ว่า เป็นนาดำ ร่องกลางนี่สิ บ่ค่อยได้โดนปุ๋ย ปานใดเพราะว่าตอนเวลามา ฟ้าวๆก็สิมีแต่ ย่างกันแท่หน้าเลยครับผม วันนี้ก็ได้มาลง ร่องกลาง คล้ายๆว่า มาเก็บตกครับ หม่องใดที่รับปุ๋ยบ่เต็มที่ ก็มา แปลงนี้โอ้ แปลงนี้ประมาณหาไรครับเหยียบต้นเขา ฝ่าวหลาย ฝืนไหมเด้อ นี่ครับหมองนี้เหลืองๆเนี่ย ดอกเหลืองๆแต่ว่าเขาก็แตกกอ ได้ดี ไปไกลครับลมยามมื้อเช้า ปกติถ้าบ่ยานเหยียบต้นเขาก็สิย่างเร็วกว่านี้ครับตอนเขาต้นน้อยๆนี่ ตอนนี้แตกกอหนาแล้ว ย่างกันต้องระวัง เสียงปลา เสียงปลาเสียง เขียด ยามแลงนี่มาเนี่ย หลายครับช่วงนี้ นาอินทรีย์ คนเฮาพี่น้องเฮาก็เริ่มมาเฮ็ดนาอินทรีย์หลายขึ้นครับ ธรรมชาติ ก็เริ่มกลับมา คนห่วงสุขภาพ ประมาณนี้ครับผม นี่มีหญ้ามีหยังเป็นธรรมดาครับเฮาบ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้า ผักบุ้งมีหญ้านี่ หม้องใดที่ว่าไถขี้ไถ มันยังเป็นคูอยู่ก็มีหญ้ามีหยังธรรมดาครับ เขาก็สิอายุ บ่ได้นาน เป็นดอกแล้วจักหน่อยก็เหลืองตายครับ ร่องนี่ เขาก็บ่ได้เกิด ครับผม สำหรับมื้อนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ เล็งมือก่อนครับเล็งมือก่อนเดี๋ยวแดดสิออกก่อนครับ